คิดแล้วขึ้นบล็อกหนึ่งขออีกที Over behind sway โยกสะโพกหนึ่งสองสามสี่ไขว้ขึ้น forward single double turn ได้ over โยกสะโพกสี่จังหวะไขว้กระโดดนิดหน่อย ยกขาบล็อกที่สองสอง L วางหนึ่งวางสองหมุนรอบตัวได้ corner corner ได้หมดแล้วเนาะหนูไม่ต้องพูดก็ทำได้เนาะ L วางหนึ่งวางสองหมุนรอบตัวเตะจบโอเคแถมหน่อยแถมหน่อยบล็อกหนึ่ง over sway box step โดนเล็กน้อย forward single double over sway สี่จังหวะหนึ่งสองสามสี่ทับ forward single double เล็กตัว L หันนี้ วางหนึ่งวางสองยังไม่หันไปดูใครเลย ขออนุญาตหันไปมองได้ไหมคะ ได้ครูแต่ครูต้องพูดด้วยนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะที่พูดแล้วค่ะ ได้ค่ะ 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 ได้ค่ะบล็อกหนึ่งค่ะ over มันไม่ได้มาเล่นตลกค่ะ ทับ forward single double ดีนะมีคนยิ้มให้เรา over มีคนยิ้มให้เราด้วย นั่นแหละใช่ทับ forward อยากขึ้นฝั่งไหนขึ้น อยากลงฝั่งไหนลง แต่บล็อกสอง L สุดยอดระวังกิ่งไม้หนึ่งเย่ไอ้เอาเหรอคะเอาได้เหรอคะขึ้นคนละข้างก็ได้เนาะเราก็มาเจอกันตรงกลางดีเนาะเออโอเคอยู่นะ โอเค โอเค step ถัดไปค่ะ ขอบคุณมาก.